对对对对对
เตียงคุณแหละ
对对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 对อ้าว
โอ้
สวยมากเลย ไม่รู้หลังนี้ด้วยป่ะ
ลุงเดินไปตรงนั้นเลยไปตรงกลาง
อืม
อ่ะพอค่ะ ลุงหันกลับมาลุง หนึ่ง สอง สาม ลูกเห็นบรรยากาศหนึ่งสองสามโอเค ใช่หลังนี้ไหมอ่ะ ยังตรงนี้
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เลย
อ่าโอเคหนึ่งสองสาม
อืม
โอเคหันมาหนึ่งสองสาม
อานาติก ที่เสาที่เสา พอดี หนึ่งสอง โอเค
ตัวหนึ่งภาพใหม่ จะหันมานะ
เดี๋ยวไม่ได้เปิดกล้องที
กลิ่นมิโซะหอมมากเลย
อืม
เย็นนะอืม ลุงร้อนลุงร้อน
อืม อะไร
แต่ดูดิ เหมือนน้ำแข็งเลยเย็นน้ำ
อ๋อ โอ้ย
โอ้โห
เย็นเจี๊ยบเลย
น้ำหิมะละลาย
อืมน้ำจากภูเขาเลยธรรมชาติเลย ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องซื้อน้ำแข็งมาแช่
ไป
นาติ๊กถ่ายหน่อยเดี๋ยว นาติ๊ก นาติ๊ก
นี่มามาโม่มา
กุ๊ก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 
โอเค โอ้ยร้านไอติมเดี๋ยวมากินไอติมนะ น้อย อีกครั้งใช่ไหมไม่ไม่เอาใกล้นิดอ่ะ
ทานตะวันเดี๋ยว ไปถ่ายที่ยะลา
ไหนแม็กไปไหนแล้วไหนบ้านสามหลังที่ว่า
อยู่ด้านหน้ามั้ง
โอเค
รถมันในตำนาน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไปช็อปทานตะวันเดี๋ยวพาไปป่าสักชลสิทธิ์
<laughs>
ไปโอ้ยไป
ด้านหน้า
มาให้ดูฝาท่อ
อืมเป็นที่ระลึกของแต่เมืองแต่ละเมืองเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน
อืม
อ่ะอ้อยหนึ่งสองสามอ้อย เอาอ้อยหยุดตรงนั้นแหละหยุดหยุดตรงนั้นแหละ
อ่าแล้วมันไม่ไหลออกเลยเหรอปลาเนี่ย
หนึ่งอ้อยหนึ่งสองสาม อ่ะตาอุดตาอุดนี่มันอยู่ตรงนี้
เหมือนลำธารเลย
อืม อุ้ย อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะติดเข้าไปเลย
น้ำเข้าไปก่อนสามคนเลย อ่ะพี่อ้อยเข้ามา ลง หนึ่งสอง
อ๋อ เขามีเครื่องหมายเลยนะนั่นหิมะอันถ้าได้ดูด้านได้รู้ใช่ไหมไม่ปลอม
แมวจริงแมวปลอมที่นอนอยู่
หิมะตกลงมา กันความเย็นได้ดีนะหลังคาหนาๆแบบนี้นะ
แมวจริงแมวปลอม
ไม่ปลอม
ไปเขาด้วยนะว่า
นี่เต็งต้องอยู่หน้ารั้วนี่สวย เราซื้อไอติมที่ไหนอ่ะ
อืม
หนึ่งเออ หนึ่งสองสาม โอเค
เดี๋ยวไหมอ่ะ
อ่ะ นี่ถ่ายแบบไหน
หนึ่ง เออถ่ายบุคคล
ถ่าย หนึ่ง
หนึ่งสองสาม ทำไมต้องแยก
ก็จะถ่ายไงก็ถ่ายเลย
เดี๋ยวไปหาบ้านหลังที่แบบ
อืม นี่เต็งยืนหน้ารถนี่เต็ง
คือซ่อนแต่หก
นี่แดดเดี๋ยวรอป้าโอ๋กัน โนนั่งรถเข็นดีกว่าโนไปไหม